เสียงหวีดมาแล้วนะครับ ขบวน 260 นะครับ ออกจากพุ่มไม้มานะครับ บริเวณหลังวัดดอนตูมนะครับ ปู่ GEK นะครับทำขบวน 260 นะครับ รถไฟสายตะวันตกนะครับ สำหรับขบวน 260 นะครับ ต้นทางน้ำตกไปทางธนบุรีนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK 4048 นะครับ กลับมาทำขบวนสายน้ำตกแล้วนะครับ 4048 นะครับ ตอนนี้กำลังลอดสะพาน ยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้หมอกลงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ